ทำไมไปดูไบครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ก็เขาจะไปของเขาอ่ะ
เขามาอยู่ให้กำลังใจใช่ไหมหรือยังไงครับ
<laughs> คือ อย่างนี้ก็เขาไม่มีหมายเขาเรียกอะไรไม่มีคำสั่งห้ามออกนอกประเทศนี่
ครับ
หนึ่งนะไม่มีคำสั่งออกนอกประเทศ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดคดีอะไรแล้วนี่ก็เหลือแต่วันที่9กันยา นะครับวันที่9กันยาเนี่ยต้องมาฟัง นะครับคำสั่งเรื่องกรณีของชั้น14ก็คือวางคารหน้าเนี่ย นะครับ จะไปเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเหตุผลทำไมถึงต้องไปวันนี้ไม่อยู่ให้กำลังใจ คุณชัยเกษมหรือว่าคุณอนุทินเหรอ
อืม
นะครับเขาไม่มีภารกิจที่จะต้องอยู่นะเขาจะไปเขาก็ไปเพราะว่า มันผมก็มองว่าเนี่ยมันเลยขั้นตอนที่คุณทักษิณจะต้องมารอลุ้นอะไรเนี่ยนะครับผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยหรือว่าใครก็ตามเนี่ยผมว่าเขาลุ้นเรื่องการยุบสภามากกว่า
ครับ
นะครับเขาก็โยนมาตั้ง เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่วันที่2นะ ที่เราพูดไปว่า ยื่นไปตั้งแต่ วันที่2เช้าวันที่2นะเรื่องยุบสภาเนี่ย นะครับเมื่อผลมันออกมาแบบนี้ก็เป็นเรื่องของสภาเข้าไป นะครับคุณทักษิณแกจะไปไหนเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหตุผล นะครับลึกๆของเขา นะครับเขาก็จริงๆเขาก็ ขอไปต่างประเทศมาหลายรอบแล้ว นะครับก็ <coughs> ถูกปฏิเสธมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน นะครับไอ้เรื่องไปดูไบไปกาตาร์เนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดเขาก็เคยขออนุญาตศาลมานะครับจะไปแล้วเที่ยวนี้นะครับถ้าเราจะบอกว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องกับการจะไปต่างประเทศของเขาเขาก็มองว่า ดูแล้วเนี่ยมันเลยจุดที่เขาพยายามที่จะให้เป็นแล้วล่ะ
ครับ
นะครับนั่นก็คือการยุบสภา ถูกไหมล่ะ นะครับเมื่อพรรคประชาชนเนี่ย นะครับเขายืนยันเขาจะสนับสนุนคุณอนุทิน ก็ถ้าเขาสนับสนุนคุณอนุทินก็ได้เป็นนายกอ่ะ นะครับก็ไม่ต้องรอไปลุ้นอะไรดิ นะครับจะต้องรอลุ้นอะไรก็เขาก็ไปนะครับก็ไปดูไบ นะครับไปเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าตอนแรกก็ยังงงเอ๊ะไปได้เหรอนะครับ ก็ดูข่าวตอนเย็นเนี่ยผู้การตำรวจนะผู้การเรียกว่าผู้การตม.2กันละกันตรวจคนเข้าเมือง2กันละกัน
ครับ
นะครับเขาก็ชี้แจงว่า ก็ตรวจสอบดูแล้วเนี่ย ไม่ได้มีคำสั่งห้ามศาลไม่ได้มีคำสั่งห้ามหรือไม่ได้มีหมายจับหมายอะไรในคดีต่างๆนี่ นะครับคุณทักษิณก็สามารถเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกับคนทั่วไปได้ นะครับก็สามารถเดินทางออกไปต่างประเทศได้เพียงแต่ไอ้ที่ไม่เหมือนกับเราก็คือเข้าไปส่วนตัวเนี่ยเราต้องไปเครื่องบินโดยสาร
อืม
ก็แค่นั้นเอง นะถ้าเราจะไปต่างประเทศเราต้องไปเครื่องบินโดยสารแต่คุณทักษิณก็ไปเครื่องบินเจ็ต